ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ตะลุยทุ่งกับลุงอัดกับบริษัท World Class Innovation และหรือ ดับเบิลยู ซี ไอ กับคู่หูมหัศจรรย์ สารเพิ่มประสิทธิภาพ Worldplant และ Worldplant ไคโตซานนะครับ วันนี้อย่างที่ท่านเห็นนะครับ นี่คือต้น มังคุด ภาษาอังกฤษเรียกแมงโกสตีนนะฮะวันนี้สวนนี้เป็นของใคร แล้วเขารู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์รูปแบบไหน ใช้คู่หูมหัศจรรย์อย่างไร เรามาพบกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงเลยที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์กับมังคุดของสวนเขาเรียบร้อยนะครับ มาพบกับเจ้าของนั่นเลยครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าคุณพี่
ค่ะ
อ่าแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ พี่ชื่อพี่นิตยาทองมากค่ะ
พี่นิตยาทองมาก แสดงว่าต้องชื่อเล่นว่าพี่นิดแน่เลย
ค่ะ พี่ปุ๊ก
อ้าวไม่ใช่นิดแล้ว เป็นพี่ปุ๊กไปซะแล้วนะ
<laughs> ไม่ไม่นิดเลย นิดนิดไม่พอ นิดไม่พอ
<laughs> โอเค พี่ปุ๊กนะครับ พี่ปุ๊กเป็นเจ้าของสวนมังคุดที่นี่
ค่ะ
ที่นี่ที่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่หนึ่งตำบลนาสักอำเภอสวี
ตำบล
จังหวัดชุมพรค่ะ
ตำบลนาสัก อำเภอสวี จังหวัดชุมพร
จังหวัดชุมพรค่ะ
อ่า แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ เก้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เรามาเยี่ยมเยือนแปลงมังคุดของพี่ปุ๊ก
ค่ะ
แปลงมังคุดของพี่ปุ๊กแห่งนี้ พี่ปุ๊ก รู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้อย่างไร นี่ว่าแล้วก็ดึงออกมาให้ดูกัน
ดึงเข้ามาให้ดูกัน
รู้จักคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เมื่อไหร่ยังไงครับ
หนูรู้จักวันที่สิบสี่มกรา
โอ้โหจำได้กระทั่งวันที่เลย สิบสี่ มกรา
ค่ะ
ปีนี้นะ
ค่ะ
อ่า
ก็มีพี่เข้ามาคุยกับหนูแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะมีขายคู่หูมหัศจรรย์เนื้อมหัศจรรย์มากเลย
อ่ามหัศจรรย์มากเลย
ถามหนูว่ามีสวนมังคุดมีสวนทุเรียนไหมหนูบอกว่ามี
ครับ
เขาบอกว่าเออเอาไปใช้ดูทีมันได้ผลนะเคยใช้ไหมหนูก็บอกหนูไม่เคยใช้หนูไม่เคยเห็นที่
อืม อ่า อ่า อ่า
ก็อยากจะรู้ว่ามหัศจรรย์มหัศจรรย์ยังไง ก็บอกว่าพี่บอกว่าเอาไหมหนูชุดหนึ่ง
อ่า อ่าเอาชุดหนึ่ง
พี่ ชุดหนึ่งพี่ก็
มาลองหน่อย
ลองหน่อย
ก็เลยเอามาลองหนึ่งชุด
ก็เอามาลองแล้วก็ถามว่าพี่ฉีดมังคุดได้ไหมก็ว่าฉีดมังคุดได้เอาไปเลย
อ่า
หนูก็บอกว่าเออถ้างั้นฉีดมังคุดได้ก็ทดลองฉีดเลย
อ่า
มังคุดยังไม่ดอกนะ
มังคุดจะไม่ออกดอกช่วงนั้น
ยังไม่ออกดอกที
อ่าฉีดตั้งแต่ช่วงนั้นเลยที่ได้มาวันนี้มกรา
อ่า วันสิบสี่มกราหนูเจอกับพี่เขาและหนูฉีดวันที่สิบหกมกรา
ครับ อ๋อสองวันให้หลังฉีดเลยสิบหกมกรา
ฉีดเลย
ฉีดให้มังคุด
ให้มังคุด
ฉีดขนาดไหนอย่างไรครับไอชุดได้มาชุดหนึ่งฉีดฉีดไปแค่ไหนยังไง
ได้มาชุดหนึ่งหนูก็ฉีดไปห้าถัง
ฉีดห้าถัง
ห้าถังเขาก็
หนึ่งชุดเนี่ยห้าถังหมายถึงว่าถังถังกี่ลิตร
หนึ่งชุดห้า ถัง
ถังสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตร
อ๋อ
ก็เท่ากับหนึ่งพันลิตรไงพี่
อ่า
อ่า
อ๋อก็คือใช้หมดเลย
ใช้หมดเลย
ฉีดทีเดียวเลยใช้หมดเลยนะห้าถังเนี่ย
ห้าถังคือฉีดหมดเลยทั้งมังคุดทั้งทุเรียนเลยแยกฉีดหมดเลยเอาฉีดหมดเลยคือ
อ๋อพี่มีกี่ต้นเนี่ยฉีดไปทั้งหมดกี่ต้น
มังคุดแปลงนี้สามสิบ
แปลงนี้สามสิบ
และอีกแปลงหนึ่งสี่สิบ
แปลงนึงสี่สิบ
ทุเรียนสองแปลงสองร้อยกว่าต้น
สองแปลงสองร้อยกว่าต้นฉีดหมดเลย
ค่ะฉีดหมดเลย
คือห้าถังได้หมดเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ห้าถังได้หมดเลย
เออ
คือฉีดยาให้หมดห้าถัง
อ๋อฉีดยาให้หมดห้าถังได้กี่ต้นก็ช่างมัน
ช่างมันแต่ถ้า
อ่า
พอว่าหมดไปห้าถังปุ๊บทีนี้เรารู้ว่าที่ยังเหลือเนี้ยเราจะใช้อีกประมาณเท่าไหร่
ปึ๊บ อ่า
อ่าแล้วหนูก็ โทรหาพี่เขาเลย
สั่งเลยก็ก็เอาเอามาชุดเดียวก็ใช้ไม่รอดูผลเลยว่ามันดีไม่ดียังไงเหรอ
และเขาว่ามหัศจรรย์น่ะมันต้องดีอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อเขาบอกมาว่าเขาบอกมาว่ามหัศจรรย์มันต้องดีอยู่แล้ว
ใช่มันต้องดีอยู่แล้วถ้า
ก็เอาเอามาเลยเอามาสั่ง
เขาบอกว่าดีจริง
เขาบอกว่าดีจริงอ่า
ใช่ แต่หนูก็เข้าใจว่าถ้าของไม่ดีจริงเขาไม่กล้าขายบอกว่าดีจริงหรอกพี่
อ่า เสร็จแล้วพี่ปุ๊กก็ฉีดแล้วก็มันไม่พอนี่
ฉีดแล้ว ไม่พอไม่พอก็ติดต่อพี่เขาเลยแล้วก็หนูก็ซื้อเลย
ก็กะว่าเอาเท่าไหร่ อ๋อก็ซื้อมาอีก
ไปซื้อตอนตอนหลังก็ซื้อเป็นลังเลย
อ่าซื้อไปลังแล้วหลังจากพี่ใช้ไปนานขนาดไหนพี่ถึงพี่ถึงเห็นความมหัศจรรย์อย่างพี่เขาบอก
ก็หนูใช้ทุกเจ็ดวันนะคะ ใช้เจ็ดวันไปทุกเจ็ดวันทุกเจ็ดวันทุกเจ็ดวันพอใช้เวลาต่อเนื่องมาเรื่อยๆทีนี้ทุเรียนเอยมังคุดเอยก็เริ่มจะดีขึ้น
ทุกเจ็ดวัน ทุกเจ็ดวัน ดีของพี่เป็นยังไงดีคำว่าดีของพี่
ใบ ก็ คำดีของหนูเนี่ยนะมังคุดออกยอดใหม่
อ่า มังคุดออกยอดใหม่อ่า
ออกยอดใหม่ปุ๊บทีนี้ก็ยอดก็ออกมาสมบูรณ์
สมบูรณ์
อ่าโตสมบูรณ์ใบสวย
สมบูรณ์โตใบสวย
ก็เนี่ยเหมือนที่จะเหมือนที่เห็นนี่นี่ยอดใหม่นะเนี่ยนี่อ่านั่นนั่นค่ะเนี่ยเนี่ยยอดยอดของเวิลด์แพลนท์เนี่ยนี่ชุดนี้ยอดเวิลด์แพลนท์หมดเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ เออ
นี่นี่นี่ยอดเวิลด์แพลนท์หมดเลย
นี่ผิวเขาสวยมากนะ
ก็ใช่อ่ะดิคะ
ดูดิผิวเขาแบบไม่ไม่มีกระไม่มีอะไรเลยผิวก็เนียนมากเลย
ก็ใช่
นะใบเบยจะเขียวเข้มเขียวมันนะ
เริ่มอาการมหัศจรรย์เริ่มออกไงพี่
เออเออ
นี่แหละ
พี่ได้เห็นเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากที่พี่ หลังจากที่พี่เอามาใช้อ่ะอย่างที่บอกอ่ะคือพี่ใช้ไปแล้วกี่วันพี่ถึงรู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันดีจริง
ก็เวลายอดใหม่มันออกไง
ๆเอาเวลายอดใหม่ออก
พอยอดใหม่มันออกนี่มันแตกต่างกับยอดเก่าที่มีเลยนะ
อ่า อ๋อยอดใหม่ที่ออกเนี่ยมันออกมาแล้วมันแตกต่างกับยอด
ที่ออก มันแตกต่างเลย มันยอดมันจะสวย ยอดมันจะหนา มันจะเขียวเข้ม มันจะสมบูรณ์ มันผิดกันเลยเนี่ย พี่ดูดิ
อืม
นี่มันผิดกันเลย นี่เห็นไหม มันผิดกันเลยอ่ะ
อืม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 
อ่า เนี่ย มันดูอ่ะนี่เนี่ย
ชัดเจน
มันออกมาสวยเลย
ชัดเจน
แล้วหนูก็คุยกับพี่ บอกว่าพี่เนี่ยมังคุดออกยอดชุดนี้นะ
อืม
แกบอกว่าดูแลให้สมบูรณ์นะ ชุดนี้แหละชุดจะออกดอก
อืม
ยอดนั้นแหละจะออกดอกแล้ว
อืม
พอหลังจากนั้นหนูฉีดไปประมาณอีกประมาณเดือนเศษๆใบเริ่มแก่
เลยเริ่มแก่
พอใบเริ่มแก่ปุ๊บทีนี้หนูก็ฉีดต่อเนื่อง พี่เขาบอกว่าถามว่ามังคุดออกดอกไหม บอกว่ายังไม่ออกอะพี่ ไม่รู้เป็นไงยังไม่ออก พี่ก็ว่าใจเย็นนะ อีกประมาณสักสองสัปดาห์ค่อยดูใหม่ พอหนูมาดูใหม่อีกทีนึงพี่นะ มันก็เป็นป่าขึ้นมาแล้วออกมาแล้วในเนี้ย มันออกมาแล้วยอดยอดที่มันออกดอกเนี่ยมันออกมาแล้วไง
อ่ามันเป็นออก อ่ามาแทงมาแล้วอ่า
อ่ะมันแทงมาแล้ว มันแทงมาแล้วหนูถามพี่ว่าแล้วพี่หยุดได้ยัง
อ่า
เขาบอกว่าหยุดไม่ได้นะ ต้องฉีดต่อเนื่อง
อ่า
อ๋อ หนูก็สบายใจเลยทีนี้หนูซื้อเป็นลัง
อ่า
อ่ะก็ฉีดเลยทุกเจ็ดวันสิบวันก็ฉีดเลยพอออกดอกมาพอดอกเริ่มบานปุ๊บทีเนี้ย บอกพี่เขานะบอกพี่ดอกบานแล้วนะ ดูนะดูลูกเล็กๆข้างในอ่ะว่าผิวสวยไหม
อืม
หนูก็เออก็ผิวเป็นสีชมพูเลยอ่ะมันเริ่มสวยเลยใช่ไหม
อ่า
พอเริ่มสวยพี่ว่าอย่าทิ้งนะบอกก็ไม่ได้ทิ้งฉีดต่อเนื่องพอฉีดไปฉีดมาฉีดต่อเนื่องพี่ขนาดลูกเล็กขนาด
อ่า
หัวโป้งมือ แล้วขนาดไข่ไก่แล้วก็โตมาขนาดนี้พี่ก็ดูผิวดิ
อ่าใช่ผิวสวย
อ่าเนี่ยดูดูผิวได้พี่ดูผิวได้เลยเนี่ยผิวเนี่ยอ่าดูผิวได้เลย
ใช่ใช่ดูผิวสวยแบบเกลี้ยงจริงๆแบบมันสวยมาก
อ่าดูผิวได้เลยเนี่ย เนี่ย ดูได้เลยดูได้เลยเนี่ยดูผิวได้เลย
ครับ เออ
ก็หนูไม่เคยมีนะแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยสวยแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยดูได้เลย
อืม ครับ
เนี่ย
ไม่แต่ก่อนมาเนี่ยปลูกพี่พี่พี่ทำมังคุดมากี่ปี
น่ะน่ะ ก็มังคุดแปลงนี้ออกมาเป็นสิบปีแล้วพี่
สิบปีแล้วพี่ไม่เคยเห็นผิวอย่างนี้เลย
ผิวอย่างนี้ไม่เคยมีเลยหนูไม่เคยขายผิวสวยเลยจริงๆหนูขายมังคุด
<laughs> ตั้งแต่ทำมาไม่เคยเลย
ไม่เคยสวยเลย
ไม่เคยคือคือขายแบบเป็นปุกกะปุปะปุปะหมดเลย
ขายขายก็ขายเป็นมังคุดกะหมดเลยผิวผิวไม่ผิวไม่สวยเลย
มังคุดกะ ราคามันแตกต่างกันมากเลย
ถ้าเบอร์สวยนี่นะสมมุตินะถ้าเบอร์สวยประมาณเก้าสิบหรือแปดสิบเนี่ย
อ่ะ เบอร์สวยจะประมาณแปดสิบเก้าสิบ
ใช่แต่เบอร์กะเนี่ยประมาณยี่สิบยี่สิบห้าบาท
ถ้ากะ ยี่สิบสามสิบ
อย่างเงี้ย
โอ้โหมันมันมันโอ้โห
มันแตกต่างกันเยอะไงก็ใช่ก็ความแตกต่างนี่แหละ
ฟ้ากับเหวเลยนะ แล้วพี่ก็ขายได้แค่ไอ้ยี่สิบยี่สิบห้าบาทมาตลอดเลย
ใช่แต่ปริมาณแล้วก็ขนาดไม่ได้อย่างนี้ด้วยนะ
ปริปริมาณหมายถึงตอนนี้ที่ออกมาเนี่ย
ยิ่งเยอะ
เยอะกว่า
เยอะกว่าใช่
เยอะกว่าเดิมกว่าที่เคยปลูก
ใช่ขนาดลูกก็แตกต่างกันเลย
พี่มั่นใจขนาดไหนว่ามันเป็นเพราะไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
เพราะแต่ก่อนหนูไม่เคยใช้อ่ะ
อ๋อแต่ก่อนไม่เคยใช้
<laughs>
เดี๋ยวนี้พอใช้คู่หูแล้ว
แต่มันจะ คือมันมั่นใจตรงที่ว่าหนูใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยไง
อ๋อ
หนูไม่ได้เอาตัวอื่นมาใช้เลย
ไม่เอาตัวอื่นมาร่วมใช้
คือคืออยากอยากจะรู้ว่ามันมหัศจรรย์แค่ไหนถ้าเอาตัวอื่นมาเปรียบเทียบอย่างนี้เราก็ประเมินไม่ได้ใช่ไหม
อืม อืมเออ
อ่าหนูก็เอาตัวนี้ตัวเดียวเลย
ใช้ตัวนี้คู่นี้เต็มที่เลย
คู่นี้เต็มที่เลย
แล้วมีไอ้พวกไอ้เอ่อโรคหรือแมลงหรืออะไรที่มันเคยเห็นแล้วมันหายไปอะไรมีมั้งไหมมีมั้งไหม
ก็แต่ก่อนก็มันเกี่ยวกับแมลงนั่นแหละ
เออแมลง
ตอนนี้เกี่ยวกับแมลงเกี่ยวกับเพลี้ยไฟเลยแดงอะไรประมาณนี้แหละพอฉีดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเหมือนว่าเราได้ไข่มันก็จะตายอะไรไปเลยไงมันมันจะไม่ขยายพันธุ์อะไรประมาณนี้แหละ
เออ เหรอ เออเออไอ้พวกนี้ก็หายไปก็ไม่ไม่ค่อยไม่เห็นเลย
มันก็หายไป ไม่ค่อยเห็นเลยเพราะว่าเราก็ฉีดตัวนี้ก็เหมือนว่ามัน
เออ
มันอะไรอ่ะ มันคือมันจะมีที่ว่ามันมีไข่มีอะไรมันมันไม่ขยายมันไม่แตกออกมามันไม่ไม่ขยายพันธุ์อ่ะ
ครับ
มันไม่ขยายพันธุ์ทีนี้มันก็ไม่รบกวนดิ
เออ
อ่ามันไม่รบกวน
อืม
อาจจะมีแต่มันอาจจะน้อย
อืม
มันจะไม่เยอะเหมือนก่อน
แล้วเห็นพี่ว่าก็คือยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่เนี่ยในพื้นที่แถบเนี้ยไอ้แถวแถวนี้คืออะไรนะอำเภอสวี
อำเภอสวีค่ะ
แถวเนี้ยเขามังคุดคือมันมันจะเป็นอย่างนี้กันแทบทั้งนั้นเลยเหรอ
ใช่แต่ก่อนก็คือมันจะเป็นผิวที่ไม่สวยทั้งนั้นเลย
ไม่สวยทั้งนั้นเลย
ใช่ไม่สวยทั้งนั้นเลยประเมินได้เลยเวลาผลผลิตออกมานี่นะอำเภอสวีเนี่ยมังคุดผิวมันผิวสวยเนี่ยไม่เหมือนพะโต้นะ
อ่า
อ่าพะโต้ผิวสวย
เออแล้วอะไรทำไมอำเภอนี้มันเป็นอย่างนี้
เพราะไม่ได้ดูแลไม่มีตัวนี้ไม่ไม่ได้ใช้ตัวนี้กันมั้ง <laughs> ตัวนี้เออใช่
มา ไม่ได้ใช้คู่หูอาจารย์คู่นี้แต่นี้พอพี่ใช้ปุ๊บแล้วเป็นไงโอ้โหคือ ตอนนี้ก็เป็นเจ้าเจ้าเดียวหรือเปล่าในในในอำเภอเนี่ยตอนเนี้ย
น่าคงน่าจะใช่มั้ง
<laughs> น่าจะใช่มั้ง
เพราะขนาดที่ว่าฝั่งฝั่งทางฝั่งโน้นน่ะนะชิดพ้นไปหน่อยนึงอ่ะเขามาเห็นของหนูก็ว่าเฮ้ยพี่ปุ๊กมังคุดพี่หาลูกกักสักลูกไม่มีเลยนะปีนี้บอกเฮ้ยทีนี้ยิ้มใหญ่เลยใช้ตัวไหนบอกใช้ตัวนี้ดิตัวนี้แหละ
อ่า เออ เออ แล้วแล้ว ดกกว่าเดิมไหม
ดกกว่าพี่
ดกกว่า
ดกกว่าแล้ว
ออกลูกลูกที่ออกมาเนี่ยเห็นชัดเจนว่าดกกว่า
ใช่ดกกว่าแล้วขนาดลูกนะขนาดลูกก็โตกว่าด้วยเนี่ยขนาดลูกก็
ลูกขนาดลูกก็ใหญ่กว่าปกติ
อืมใหญ่กว่าโตกว่าด้วยธรรมดาลูก
ดูทรงแล้วน่าจะเจ็ดแปดลูกโลแน่ๆไม่เกินสิบลูกโลแน่ๆเออ
อืม ประมาณไม่เกินสิบลูกเนี่ยหนูว่าไม่เกินคงไม่เกินสิบสิบลูกแต่แต่ก่อนเนาะของหนูสิบสามสิบสี่สิบสองเป็นมังคุดที่ว่าไม่ใช่เบอร์ใหญ่อะเป็นเบอร์กลางอะ
อ่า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 แล้วผิวก็ไม่สวยน่ะก็นั่นแหละอย่างที่บอกอะ
เรื่องผิว เรื่องผิวไม่ต้องถามเหมือนของเจ้าของสวนเลยแต่ก่อนอะ
อ๋อนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็คืออ่าเจ้าผิวทั้งผิวเจ้าของทั้งผิวมังคุดสวยขึ้นแล้ว <laughs> นะ
มังคุดทีนี้ผ่านเลยสวยขึ้นเลยไม่ทั้งผิวทั้งหูทั้งขนาดลูกและก็ปริมาณมันก็เพิ่มขึ้นมาหมดเลยพี่ใช่เพิ่มหมดเลย
อ่า เพิ่มหมดเลย ปริมาณลูกก็ดกขึ้นใบก็ดี
ดกขึ้น ใบก็ดีต้นก็ดี
ลูกก็สวยโอ้โหนี่คือมั่นใจแน่นอน
สวย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจากไอ้คู่หูมาจากนี้แน่ๆ
ใช่พี่เพราะแต่ก่อนไม่เคยใช้แล้วไม่เคยเป็นแบบนี้
แต่ก่อนไม่เคยใช้ แน่นี่นะครับนี่นะ
พอ พอมันใช้ปั๊บแล้วก็มันเป็นแบบนี้เลยเนี่ยมันมหัศจรรย์แล้วจริงๆเนี่ย
อ่า มหัศจรรย์เห็นแล้วใช่ไหมเห็นว่ามหัศจรรย์แล้วแล้วพี่ปุ๊กยังไม่ได้ใช้แค่มังคุดพี่ปุ๊กยังไปฉีดทุเรียนด้วยใช่ไหม
ทุเรียนก็ฉีดค่ะ
ทุเรียนพี่ปุ๊กทุเรียนพี่ปุ๊กเป็นยังไงบ้าง
ทุเรียนเป็นยังไงปีก่อนๆนะหนูก็ขายทุเรียนได้แค่ประมาณสักสิบตันสิบห้าตันอะไรประมาณนี้แหละประมาณสักสองร้อยน่าจะได้
กี่ต้น กี่ต้น ประมาณสักสองร้อยต้นสองร้อยต้นเนี่ยขายได้ประมาณสิบตัน
อืม สิบตันสิบกว่าตัน
สิบกว่าตันที่ผ่านมา
แต่ปีนี้ แต่ปีนี้นะ
เป็นยังไง
สามสิบอัพเป็นหมื่นลูก
คือยังอยู่บนต้นอยู่ใช่ไหม
ใช่
แต่ไปดูเรียบร้อยแล้วประมาณการเรียบร้อยเฉลี่ยเฉลี่ยเอาต้นสักกี่ลูกเอาเอาเอาแบบเฉลี่ยเอาเฉลี่ยแบบ
ไม่ไม่ไม่ต้องเยอะเราเอาต้นประมาณห้าสิบลูก
อ๋อคือเฉลี่ยแบบไม่เยอะห้าสิบลูก
อืม ไม่เยอะไม่เยอะต้นเล็กต้นใหญ่ก็คือเฉลี่ย
ทุเรียนกี่ปี
ทุเรียนก็ประมาณสิบห้าสิบหกสิบห้าแล้วก็บางทีทุเรียนที่ว่าเจ็ดแปดปีแล้วก็คือว่าเอาตีเสมอกันไปหมดเลยเอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องไปแยกให้ปวดหัว
สิบห้าสิบหกปี เอาเสมอเสมอไปเฉลี่ยเฉลี่ยเลยให้ห้าสิบ เออ
อืมให้ห้าสิบ
ห้าสิบก็ประมาณสักหมื่นลูกแต่ก่อนแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยพี่ลงทุนเยอะไหมในการทำ
ลงทุนมันก็ลงทุนมันก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเขาปริมาณมันก็ได้น้อยไงแต่ถ้าเราลงทุนเพิ่มไปหน่อยเนื้อเพิ่มไปตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย
ไม่เยอะมากก็เหมือนว่า เอออ่า อ่าเพิ่มไอ้คู่นี้มาปุ๊บ
มาเพิ่มไปคู่นี้ปุ๊บเนี่ยมันได้อีกสองเท่าอ่ะอย่างเงี้ยมันน่าเพิ่มไหมล่ะ
อ่า อ่าใช่ไหมจากแต่ก่อนลงทุนน้อยจริงแต่ว่า
ใช่ เราก็ได้น้อย
อันเนี้ยเรามาใช้ไอ้นี่เพิ่มเติมขึ้นมาปึ้ง
ใช่
ปรากฏว่าผลผลิตมันก็ได้เพิ่มมากขึ้น
ใช่เพิ่มมากขึ้นแต่
ถึงแม้ถึงว่าเราตอนนี้ได้คำนวณเรื่องหรือว่าได้คำนวณไหมว่าตลอดเสร็จสรรพแล้วเราจะใช้นี่เป็นทั้งหมดกี่บาทได้คำนวณไว้ไหม
ตอนนี้ประมาณถึงตอนนี้หนูว่าใช้ไปประมาณสักห้าหมื่นน่าจะได้
ใช้ได้ประมาณสักห้าหมื่นน่าจะได้เขาเรียกว่าเกษตรกรหลายคนบางทีแบบคือมองในเรื่องของการที่ว่าของแพงของไม่แพงคุ้มไม่คุ้มอะไรเงี้ยพี่ไม่สนใจเขาบอกว่าดีถ้าของมันดีจริงลงทุนแค่นี้แล้วได้กำไรพี่ว่ามันคุ้มไหม
คุ้มสิคะ
ใช่ไหม
คุ้มมากเลยอ่ะแต่มันมีตัวหนึ่งนะไอ้ตัวเนี้ยมันมีอีกกรณีหนึ่งนะที่มันดีเห็นชัดๆเลยอ่ะ
คุ้มมาก อืม อ่า
หนามสวยผิวสวยทุเรียนอ่ะ
อืมหนามหนามมันจะเขียวใช่ไหม
หนามมันจะเขียวผิวมันจะสวยปึ้งเลยผิวสวยหนามสวยไอเนี้ย
อ่า อ่า
ผิวนี้แหละผิวที่ตลาดต้องการเลยกำลังดีเลย
อ๋ออืม
ขนาดลูกอะไรเนี่ยประมาณพอดีเลย
เออ
อันนี้แหละคือ
คือมันมันมันมีความสวยงามของลูกอย่างมังคุดอะผิวสวยอ่า
คือมัน ใช่มันผิวสวยมัน
ทุเรียนนั่นก็หนามเขียวสวยเออ
หนามสวยหนามเขียวหนามสวยอะไรประมาณนี้มันผสมผสานมันก็มีผลดีทุกๆส่วนเลยอ่ะ
ครับ
มันขยายขึ้นมาทุกๆส่วนมีผลดีทุกส่วนพอเราดูแล้วเปรียบเทียบกับที่ว่าก่อนมากับตอนนี้มันก็ดีกว่าเยอะเลยอ่ะ
ดีกว่าเยอะเลย
ดีกว่าทุกอย่างเลย
ก่อนใช้ไอ้คู่นี้กับหลังใช้นี่คนละเรื่องเลยเพราะงั้นงั้นนี่คือคือมั่นใจมากๆอยู่แล้วกับคู่หูมหัศจรรย์พี่ปุ๊ก
ใช่ คนละเรื่อง ใช่
นะ อ่านี่คือเสียงตัวจริงเสียงจริงของเกษตรกรนะครับ ที่ได้ใช้ได้พบกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ เจอแบบฟุกๆไปนั่งกินข้าว
ค่ะ
แล้วพี่ก็คุยชวนคุยแล้วก็เอ้ยแนะนำมา
ให้เขามาขายไงพอเขามาขายปุ๊บเนี่ยเขาเหมือนเซลล์ใช่ปะ
เออ อ๋อดูเขาเหมือนใจอ่าเขาหาปุ๊บ
อ่าที่เขาก็ต้องคุยอ่ะอ่าก็เหมือนเซลล์เขามาขายแต่หนูบอกอย่างหนึ่งนะถ้าใครจะใช้เนี่ยไม่ใช่ว่าใช้มังคุดที่ออกลูกแล้วนะถ้าใช้เราต้องใช้ตั้งแต่ต้นเลย
อ่า เออหมายถึงตั้งแต่บำรุงต้นมาเลย
ใช่ตั้งแต่บำรุงไปเลยไม่ใช่ว่าเออ
อ่า
มาฉีดตอนมังคุดเป็นลูกแล้วทำไมของเราไม่สวยอย่างนั้นไม่ใช่นะ
อ่าใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนี่เพราะฉะนั้นช่วงนี้กำลังดีเลยคือตัดเดี๋ยวตัดลูกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็บำรุงต้นใช้ได้เลย
ใช่ต้องใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย เออ ใช่เก็บลูกเก็บอะไรปุ๊บนี่ก็ฉีดเลยตรงนี้
อ่า ใครอยากเห็นสวนจริงๆของพี่ปุ๊กมาที่นี่ครับตำบล
นาสักค่ะอำเภอสวี
นาสักอำเภอสวี
จังหวัดชุมพร
จังหวัดชุมพรอันนี้เป็นหมู่อะไรต้องบอกไหมหรือกลัวเข้ามาเข้ามาไหม
ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวเข้ามาดูได้เลย
อ่าหมู่หนึ่งตำบลนาสัก
หมู่หนึ่งตำบลนาสักถามหาพี่ปุ๊กรู้จักทั้งตำบล
ใช่
รู้จักทั้งอำเภอ
ใช่
โอ้โหนี่ไม่ค่อยกลางกว้างขวางสักเท่าไหร่นะ นะพี่ปุ๊กเจอแล้วใช้แล้วมันเป็นยังไงแบบไหนฝากให้กับคนที่จะได้ดูต่อไปหน่อยครับ พี่ปุ๊กมองกล้องได้เลย
ค่ะหนูว่าถ้าคนที่ไม่เคยใช้ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นกันเลยนะคะวันนี้ได้เห็นกันเลยได้รู้กันแล้วว่าคู่หูมหัศจรรย์อย่างนี้จริงๆแล้วก็ใช้แล้วก็มันได้ผลจริงๆมังคุดของหนูสวยจริงๆทุเรียนของหนูสวยจริงๆตรงนี้เยี่ยมเลย
อืม ครับ อืม ครับ
ถ้าใครสนใจตรงนี้ก็หันมาใช้คู่หูมหัศจรรย์เลยอยากได้ผลผลิตดีอยากได้ผลสวยผิวสวยอะไรอย่างนี้ก็หันมาใช้ตัวนี้เลยค่ะหนูกล้ารับรองเลยว่าหนูก็ทำมังคุดทำทุเรียนมาหลายปีแล้วแต่ปีนี้ได้ผลผลิตเยอะผิวก็สวยจริงๆ
อืม เออไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเออทำมาเป็นสิบปีไม่เคยเจอมาก่อนอ่า
ค่ะ ทำมาเป็นสิบปีก็ดูต้นมังคุดสิคะต้นมังคุดอายุเท่าไหร่แล้วออกลูกมาเป็นสิบปีแล้ว
ครับ อืม อ่า นะ
นี่แหละคือตัวนี้คือมันดีจริงๆเลยค่ะ
นี่ชัดเจนมากทั้งใบทั้งลูกนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องต้องขอขอบคุณพี่ปุ๊กมากนะครับที่ได้เปิดสวนให้กับบริษัท World Class Innovation แล้วก็คู่หูมหัศจรรย์คู่เด็ดของเราเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ได้เก็บภาพเก็บ รายละเอียดของต้นไม้ สวยๆหลังจากใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้แล้วบริษัทเราอย่างที่บอกครับนะเราไม่ต้องการให้เกษตรกรเนี่ย เขาเรียกว่าเพิ่มค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นจริงพี่ปุ๊กยืนยันมาแล้วว่าพี่ปุ๊กบอกว่าถ้าค่าใช้จ่ายมันเพิ่มเขาไม่ได้กลัวอะไรถ้าผลผลิตมันเพิ่มจริงๆแบบนี้
ก็ใช่ค่ะ
มันเพิ่มสองตัวสองเท่าตัวสามเท่าตัวเขาเขาก็ลงทุนได้
ใช่ ใช่
อ่าแต่บางสวนเขาเคยลงทุนเยอะๆมาแล้วเขามาเจอคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เขาก็ได้เขาเรียกลงทุนได้น้อยลงอีกแต่พี่ปุ๊กแบบไม่เคยได้ทำอะไรมากมายมหาศาลได้ก่อนนะในพื้นที่นี้เขาดูแบบแบบไม่ได้ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายก็เลยเป็นการลงทุนเพิ่มของพี่ปุ๊กแต่ผลผลิตมันกลับมาชื่นใจเพราะฉะนั้น
ลงทุนเพิ่มผลิตเพิ่มเยอะแยะ
อ่า
เพิ่มอีกหลายเท่าตัว
อ่า
ถ้าใครสนใจอยากมาดูมาดูได้เลยนะสวนพี่เปิดตลอดไม่ได้ปิด
อ่า นะครับนะก็ฝากไว้นี้ครับยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อพี่ปุ๊ก เอาคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เอาไปให้ต้นไม้ ของท่านน่ะเป็นคนยืนยัน ว่าไอ้คู่นี้มันมหัศจรรย์จริงๆหรือเปล่า
อืม
พี่ปุ๊กเจอมาแล้วความมหัศจรรย์ของคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับทางบริษัท World Class Innovation นะครับแล้วก็ผมชัยพัฒน์สำราญใจก็คือต้องขอโอกาสกราบลากันนะตรงนี้กับสวนพี่ปุ๊กแห่งนี้เลยเดี๋ยว สวนหน้าเราจะไปตะลุยที่ไหนเราจะไปเยี่ยมชมที่ไหนเดี๋ยวได้พบกันอีกครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ